ปกติก็อยู่เฮือนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
โดย
อืม อาชีพหลักแต่ละเทื่อละแต่ละมื้อละวันน่ะแม่น เฮ็ดนา
โดยอยู่ไร่อยู่นา
<laughs> เอ้ยหาหน่อไม้หน่อมันกินเนาะแต่ละมื้อ
โดย
อืม ก็สิประมาณนี้ทุกคนเลยสาวเพิ่นยืนได้เนาะบ่แม่นคนพิการเด้อ <laughs> ผู้บางคนนี่แชทถามเข้ามาเด้ คือเห็นแต่น้องนั่งมาเลยสำหรับคลิปคนอื่นเนาะวะ
โดย
อ่ายืนบ่เป็นบ่พิการบ่เนาะ อันนี้ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง กันเพิ่นถามเนาะ <laughs> เอ้อน้องนำเพิ่นเป็นคนขี้อายเลยทุกคนมีแต่หัวยุ่มยุ่มยุ่มอืม ก็โอเคซะเนาะค่อยพ้อกันใหม่อีก อ้าวตัวสาวนำเพิ่นเฮ็ดหยังเด้กินมานี่เนาะ ได้หยังกินมานี่
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
โดย
โอ้ โอ้เหลืองหอยเนาะ <laughs> คอยกินน้ำก็ได้บ่น
โดยได้
<laughs> มาฝากทองน้ำสาวนำเพิ่นแล้วมานี่เนาะ ปิ้งไก่นี่เป็นไก่ลาดที่ว่า เอาในบ้านเนี่ยเฮือนเองบ่
โดยเป็นปิ้งไก่
อืม กำลังฮ้อน ได้ตำมะฮงกลับเลยเนาะ
โดย บ่มีหมากหุ่งซ้ำ
<laughs> เออสิแซ่บอร่อยค่ะ หลังจากกินข้าวแล้ว ไปใช้มันนี่อยู่เฮือนที่ซ่านบ่หรือว่าไปให้ไปนาต่อ
อยู่เรือนเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปนา
อยู่เฮือน อืม พักผ่อน
โดย เพราะว่า ไปก็บ่ได้อันนั้นปานใดเพราะว่านาก็แล้วแล้ว
เออ
ไปก็น่าสิได้ดกหญ้าหมกหญ้ามันเพราะว่า
โอ้มันก็ปลูกบ่
โดยเฮ็ดมันสำปะหลัง
เอ อปลูกหลายบ่มันน่ะ กว้างเติบบ่
ก็กว้างอยู่ เพราะว่าเฮ็ดสองสวนสามสวน
สองชวน
แต่ว่ามันเป็นสวนบ่ใหญ่ปานใดนะ
อืม
เป็นสวนน้อยน้อย
จักปีแล้วปลูกมันมาเนี่ย
พ่อเฮ็ดมาได้สองสามปีแล้ว
เออ
สามปีนี้บ่เลาเฮ็ด
อ่า
ประมาณนี้แหละ
ขายขายได้หลายเติบบ่ แต่ละปี
ก็แล้วแต่ปีมันมันราคาดี
อืม
แต่ละปีมาก็ตกอยู่ประมาณสี่ห้าล้านนี่แหละ เพราะว่าสวนมันบ่ค่อยใหญ่นะ
เออดินโบราณเนาะ
โดย
<laughs> ปลูกชำดินนี้
โดย ปลูกพอได้ แก้ไขบัด
<laughs> ยามบ่มี
โดย
<laughs> อาศัยขายแต่ข้าวลายก็ยันบ่กุ้มกินเนาะ
แม่น เพราะว่านาก็บ่หลายปานใดนาก็
เออ
นาน้อยเดียว
อืม
พอแต่ว่า
ก็พอดีแหละเห็ดลายลายก็เมื่อย
โดย
<laughs>
พอเฮ็ดม่วน
งามอยู่บ่ข้าวปี
ก็งามอยู่
อืม
แต่ก็ยังบ่ส่ำนาเจ้าดอก
เอา
<laughs> ความงามหั้นนะ
เออ
ก็พอนั้นอยู่
ปานกลางแล้วเนาะ
แม่น
เคยไปหาดูบ่หน่อไม้ไล่อยู่ดงพุ่นล่ะ
ปีนี้ยังบ่ได้ไป แต่กี้ไปอยู่แต่กี้
อืม
ปีนี้ยังบ่ทันได้ไปหาอยู่
อีกอย่างก็มันยังบ่ออกหลายเนาะ
แม่น
อืม มีบ่เท่าทางนาเจ้า
บ่มี
เออ
แต่กี้มีอยู่หั้นมันดับบ่
ป้าไว้นะแล้วจึงจุดไฟที่ได้มาล้างมือ
โดย
ถอกแก้วก่อนก็ได้
ถอกเบิดเลยบ่
อ่า กินข้าวกับแจ่วมื้อนี้ก็ปิ้งไก่ <laughs> อืม อ่ามาเลยกินข้าวนำกันมัน
อืม
อ่ะ โอ้ แจ่วดำคือลือ <laughs> เอาเลยลงมือลงมือ <laughs> กินอยู่แล้วว่าข้าวเหนียวกะ
กิน
อืม เดี๋ยวว่าไปไทยมาเลยต้องติดข้าวเจ้า
อืม
<laughs> อืม เอาเลยเอาเลยเส้นแซ่บมาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวนำกันนะ <laughs> แซ่บอยู่ว่าปิ้งไก่ห่านนี่เลยกะ
บ่ได้บ่ได้ค่อยขึ้นมาซื้อ
อืมชื่อแต่ทางลมพุ่นบอก
อืม
อืม เลี้ยงง่ายน้องนำเนาะ
อืม
กินข้าวอันละอย่างนั่นก็แล้ว เมื่อบุญเมื่อนั้นได้ไปลิ้นน้ำเขาอยู่บ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เลย
บ่มีผู้บ่าวบ่มีรถ หรือว่าไง
บ่มี
หรือว่าบ่มีทั้งสองอย่าง
บ่มีรถไปแน่แหละ
อืม
แต่เขาชวนอยู่ น้ำใจก็บ่อยากไปแน่
อืม เมื่อนั้นมันขึ้นผลแน่เนาะ
แม่นมื้อนั้นครึ้มฝนแน่ก็เลยว่าตอนแรกคิดว่าย้านฝนตกก็เลยบ่ได้ไปนำหมู่ แต่คือว่ามันตกอยู่หั้นตกบ่แรงบ่มื้อนั้น ตกปรอยๆ
อืม เขาเต้นต่อเฉย
อืม เห็นหมู่ถ่ายมาให้เบิ่งหลายอยู่
เจ้านั้นนอนฟังแต่เสียงรถบ่
<laughs> เลยนอนแต่ฟังเสียงรถหมู่มาแต่บุญ
ไปเมืองไทยเนี่ย คือทอดบ้านอยู่บ่
คิดฮอด
อืม คือฮอดพ่อแม่
แม่น
อืม มีอยู่บ่บัตรโทรหากันให้
มีอยู่
เออ
แบบ ลางเทื่อเลาเว้าแล้วก็ลางเทื่อเราค้อยนำเลาซี้นะ
อืม ลูกบ่ให้หรือแม่ให้
แม่ลางเทื่อก็
อืม
เลาพาไห้ไห้นำเลา <laughs> เลาพาเราไห้เนาะ
อืม เพิ่นคือสิแพงเจ้าแฮงเนาะลูกคนเดียว
โดย
อืม
เพิ่นบ่เคยตีนะ
อืม
บ่เคยตีเราเลย
ถ้าจะจำความได้มากกับบ่ได้เคยตีจักเทื่อเลย
บ่บ่เคย คัน
อืม
เรื่องร้ายบ่นี่ร้ายอยู่ แต่บ่เคยตี
อืม เพิ่นให้กับเพิ่นบอกอยากให้เฮาได้ดีแน่เนาะ
แม่น
แกงหน่อไม้กับแกงเป็นอยู่บ่จ๊ะ
แกงเป็นอยู่
น้องไม้ยังเจ็บจะมา
หน่อไม้ไล่หน่อไม้
อืม
ตองไผ่ก็แซ่บอยู่ หน่อไม้ไผ่กับหน่อขาวๆมันก็แซ่บอยู่
<laughs>
หน่อเขียวมันมันอยากขม
อืม
ต้มบ่จืด
ต้มน่าจืดเนาะ
อืม
นัวแซ่บอยู่ปิ้งไก่
อืม
แต่ละมื้อกินข้าวกันยัง ส่วนหลาย นี่กินนี่
กินมี่เนี่ยก็ทอดไข่
<laughs> ผู้สาวไม่ได้กินหมี่เนี่ยไผ่กัน
อืม
<laughs> กินหมี่ใช่ไข่อ่ะ สัมภาษณ์สาวคนไหนนะ มันง่ายเนาะ
แม่น
ลวกน้ำร้อนแล้วแล้ว
ถ้าเธอพาไปเวียกใช่นะ
อืม กินกาแฟอยู่ป่ะเจ้ากะ
กินแบบยามเวียกยามงานแบบว่าเราไปเวียกซี้เราอยากนอน
อืมงั้นจะดีขึ้นอย่างวะที่น่ะ
ว่าบ่ แม่นแต่ว่าบ่กินเป็นชีวิต
อืม อืมโบกินประจำแล้วเนาะ
แม่น
สาเหตุที่ขึ้นมาแต่ไทยรอบนี้นี่เป็นอะไรคือขึ้นมา บักตายบ่
แม่นพาสปอร์ตตาย
มันมันเป็นหยังคือตาย
น้องลืมมื้อไปต่อมัน
อ๋อจำมือไว้แล้ว
โดย
อืม
บัตรก็เลยขาดก็เลยตายเลย
อันอันที่จริงนี่มันยังหลายปีอยู่บ่
แม่นยังหลายปีอยู่
อืม ลืมมือ จะขึ้นอย่างเนาะลืม
เฮ็ดงานหลายจนลืม
มันนี่ไปเบิ่งรถ มันกลายวันที่บ่
โดยมันกลายวันที่ไปหลายมื้อ
รู้สึกในอะไรตอนน่ะ
รู้สึกว่า สิเฮ็ดแนวใดบัดมื้อ
เจ้าจอดไว้แล้วเนาะ
โดย บัดตอนมาก็เลยได้เฮ็ดบัตรขาวข้ามมา
อืม แล้วจะถิ่มแล้วปืนหัวเก่ามัน
ยังอยู่
อืม
เก็บไว้
มีเงินห้าเอาหัวเก่ามันไปเปลี่ยนกันได้
โดย
ข้อมูลมันอยู่หันเบิดเลย เคยไปต่อจากเทือแล้ว
น่าสิเป็นหลายปีกว่าแล้วจัก เพราะว่า
อืม
เดือนต่อเดือนในช่วงที่น้องไปต่อ แล้วนี่มันสิเป็น เดือนสองเดือนต่อเทื่อหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นน้องเดือนต่อเดือนต่อ
อืม พอไปต่อบัตรเป็นตาญาติบ่แม่นบ่ ขี่รถเป็นตาญาติเราบ่
มันก็
ขึ้นภูบ่
แล้วแต่ โดยแล้วแต่ถูก
อืม
รถตัวเป็นตาย้าน
ขึ้นอยู่กับโชเฟอร์เพิ่นนั่นเนาะ อืม
ผู้เพิ่นขับรถดีก็ดี ขับรถบ่ไว
อืม ชวนหลานนี่ไปต่ออยู่เขมร
ต่ออยู่จังหวัดสระแก้ว
อืม
มันสิมีอยู่สองบ่อนสามบ่อนบ่
เออ
บ่อนต่อ
โอ้
แต่ว่าน้องต่ออยู่สระแก้ว
อืม ทำไปเป็นมือพองเลยบ่ ไปนะเนาะ
โดย เข้าไปประมาณ ส่วนมากก็คือเลิกงานมา รถเขามารับประมาณสี่ห้าทุ่ม
อืม
แล้วฮอดพู้นก็ประมาณสี่ห้าโมงเช้าซี้แหม ไปเพื่อเราต่อบัตรต่อหยังก็ เจ็ดแปดโมงแล้ว เพื่อเราเดินทางกลับอีกก็ประมาณเที่ยงบ่ายฮอดห้อง
อืม ว่าจะเกือบสองมือเนาะ
แม่นเกือบสองมื้อ
กลับมาเนี่ยอ่อนปัญญาเลยเนาะเมื่อย
ลอยเบิด นั่งรถเบิดมื้อเลยเบิดคืน
ถามว่าเมาว่ากี่รถน่ะ
บ่ค่อยเมา เราบ่ค่อยเมารถ
อืม
แต่คันว่าถูกผู้เพิ่นขับรถแบบ เบรกจึกเบรกจึกเรื่อยเรื่อย <laughs> เราอยากห้าม
อืม เมาอ่ะเนาะ
แม่น แต่ว่าถูกผู้เพิ่นขับรถอันนั้นก็บ่เป็นหยัง
อืม ป้าไอ้สนำไปกินข้าวกันเนาะ
อืม
ย่างให้ FC เบิ่งได้จังได๋เพิ่นว่าย่างได้บ่สาวนี่ โอ้โยงดีเนาะเจ้า
โดย
เคยแทกอยู่บ่ได้เท่าใด
ประมาณร้อยห้าสิบปลายหรือหกสิบนี่แหละ เราก็บ่จื่อ
ขอว่าช่วงที่ฮอดนี่ร้อยหกสิบเนาะ
โดยประมาณร้อยหก
อ่า ยาวดิ อ่ะสบายดีบัดนี้ลาก่อนเนาะบ๊ายบาย
โดยสบายดี บ๊ายบาย
<laughs> บ่มักบ่ฮักก็ทักมาลมก่อนก็ได้เนาะ
โดยทักมาคุยกันเบิ่งก่อนก็ได้
เออ โดย